เอาเลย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 
ถ่ายวิดีโอเหรอเนี่ย
ครับ
ถ่ายดีนะ ชูเกอร์ชูเกอร์
เงี้ยวทำไม อันนี้มันเป็นลายจมูกมันเหรอแม่แมวนะ โอ้ตอนแรกนึกว่าเปื้อนเลยนะ เป็นลายเหลือตัวเดียว อีกตัวหนึ่งหนีตามผู้ชายไปแล้ว เงาไหมลูก เงี้ยว ไม่ไปเล่นกับพี่ชูก้าไว้ป่ะ โตแล้ว อ่ะยายนอมหุบหน่อยค่ะ อันนี้เป็นครัวปลานะคะ ภาษาอีสานเอิ้นว่าครัวปลานะคะ
ขัวปลา จะทำลาบปลาตอนเย็น
ทำแล้วเปล่า มีแขกมาเยี่ยมใช่ไหมคะ
ค่ะ
แขกมาจากเยอรมัน
เยอรมัน จะทำลาบปลาให้แขกกิน
ปลานี้ซื้อมาหรือ
หาเอง
หาเองใช่ไหมคะ มีคนหาปลาให้กิน ยิงปลาทุกเสาร์อาทิตย์
วันนี้ได้ตัวเดียว
ได้ตัวเล็กมาเหรอ
ค่ะ
นี่เขาเรียกปลาอะไรคะ
ปลานวลจันทร์
ปลานวลจันทร์
แล้วก็มีปลาสลิดปลา
นี่ ปลาทั้งหมดนี้ไม่ได้ซื้อนะคะ
สลิด
เป็นการไปยิงปลา
ปลาสลิดนี่ได้มาวันนี้
ตอนเช้าว่าจะไปดูพ่อยิงปลานะคะ ตื่นไม่ทันนะคะ
อันนี้
ไหน
ปลาโข
ปลาคอปลาคอภาษาอีสานภาษาไทยเรียกว่า
ภาษาเลยปลาคอ ภาษาไทย
ภาษาปลาดุกปลาซ่อนเหรอ
ปลาซ่อน ปลาซ่อน
ไหนดูส
ปลาซ่อนิปลาซ่อน
โอ้ วันนี้ทำเมนูปลา มีอีกไหม นี่ปลาอะไรปลาหมอเหรอไม่ใช่ปลาสลิดเหมือนกันเหรอ
สลิด ปลาสลิด
นี่นะคะ เดี๋ยวทำเมนูลาบกับเมนูอะไร
ต้ม
ต้มเหรอต้มส้มเหรอ
ส้ม
เดี๋ยวเราค่อยมาดูกันตอนทำเสร็จแล้ว ครัวเสร็จแล้วเราจะไปดูวิธีการทำกับข้าวกันอีกทีหนึ่งนะคะ
ยังไม่เสร็จ
นี่ยังไม่เสร็จ แซ่บนะคะแม่ครัวของเรา
อ๋อไม่ทำค่ะ
อ่ะ อันนี้บั้งบ่ หรือว่าแยก
แยก
ตัดหัว
โหดร้ายไปไหม
โหดไร อันไหนทำเหมือนเชฟญี่ปุ่นนะแม่ เราต้องเอาไส้มันออก โอ้ เชฟญี่ปุ่นก็เชฟญี่ปุ่นเถอะ เจอเชฟน้อมเข้าไป โอ้ยกลืนน้ำลายแล้วอะ ไส้มันกินได้ไหมนะ
กินได้ เอาใส่ เอใส่ลาบกิน
อ๋อ นี่ เอาไปล้างก่อน แล้วก็ ก้างมันออกเหรอ
อันนี้เอาไปต้ม
ต้มหัวปลา ถ้าใส่ไม้เนี่ยเสียงน่าจะชัดลืมเอาไม้มา
เห็นอยู่นั่นไหมเด็
นี่เหรอ
มีดบอกเขา
รับ ฮ่าเสียวฟัน ชืด ผ่าท้องแล้วก็ผ่าหลังเพื่อแยกเนื้อออก นี่ขนาดมีดไม่ค่อยคมนะเนี่ย พาไปอะไรนะ ไปออกรายการ มาสเตอร์เชฟ
เชฟกระทะทองแดงวะนะ
ไม่ใช่กระทะทองแดง ดูหน้าคนทำ ตั้งใจมาก ทำอาหารกินแบบบ้านๆ น้ำลายไหลแล้ว ตอนเย็นมีปาร์ตี้รับแขก
จะเจียวอันเห็ดไข่เห็ดไข่อะไรนะเห็ดไข่นะ
เห็ดใครเห็ดใครนะไม่รู้
เห็ดไข่ไม่รู้
<laughs> เห็ดใครไม่รู้ แยกเนื้อออกแล้วอันนี้ไว้ต้มใช่ไหม
อันนี้เฮก่อน
โอเคเดี๋ยวเราดูต่อไป
ถ่ายอะไร วิดีโอเหรอ
ค่ะ
ซูมไปตรง ปลา
ยังป้านิด
นี่ก็คือวิธีการสับปลาทำลาบ
กลับมาไม่ทันนะจ๊ะปรุงเรียบร้อยแล้วลาบปลา
ยังไม่เสร็จเพิ่งตำยังไม่ใส่
เหรอ เพิ่งตำเหรอ
จ้ะเพิ่งตำพริกใส่
แล้วเหลืออะไรอีก
เหลือข้าวคั่วเหลือหอม เหลือ
นี่เสร็จแล้วนะคะกินดิบได้ใครไม่กินดิบเอาไปคั่วให้มันสุกจ้ะ คั่วจ้ะสำหรับคนไม่กินดิบ ไหนตอนนี้อยู่ไหน
อยู่ไหน
อยู่ไหน
พี่ด้ามาต้มอะไรไว้แม่หน่อยค่ะ พี่ด้าอ่างพี่ด้ากระเขียเด้
ไป อันนี้อีกหนึ่งเมนูนะจ๊ะหมกปลาน้อยนะจ๊ะ ปรุงแล้วเรียบร้อยเตรียมใบตองไว้หมกปลาจ้ะ เอาไปอ่างไฟไหมเนี่ย อ่างแล้วเหรอ ให้ปรุงใส่อะไรบ้าง
ใส่เกลือรสดีชูรส
ผงนัว
ใส่หอมแดง ใส่ผักอีตู่
ผักลุงตู่
ใส่พริกสด
สองหมกห้าแล้วนะ
สามหมกเล็กหมกใหญ่มันจะไม่สุก
มาจิ้มฟันขัด เสร็จแล้วหนึ่ง อันนี้หุงข้าวก่ำนะคะ ภาษาเลยอีสานเรียกว่าข้าวก่ำ ภาษาไทยเรียกว่าอะไรนะ
แต่ข้าวเอาข้าวขาวมาทำเป็นข้าวดำนะไม่ใช่ข้าวดำ
มันเป็นดอกข้าวก่ำเนาะแล้วก็มาแช่ในข้าวขาวนะคะ
ดอกมันอยู่นี่
อันนี้แกงหน่อไม้หรือมีแต่ผัก แกงหน่อไม้
แต่ร้านเจ้ากระหมา
ปลาร้าบอกนี่นะ ปลาตอนปลาร้าปลาตอน
บ่คงมาซักอีกเลย
ตำเส้นมันต้องใส่บักฮุงดอก ใส่แฮะ เพิ่มความนัวด้วยตอนปลาร้า รอให้มันละลายนะจ๊ะ
อย่างนี้
ไปได้ โอ้หน้าบักไง ไปลงเปิดประตู
วันนี้ มึงก็
พี่ด้านั่งตรงกลางเร็ว
นี่ฟัง
เร็ว
อุ้ย
ไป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 
โอ้
ไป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 
ยังเนี่ยถ่ายพ่อก็ยัง
เดี๋ยวเดี๋ยว
แล้วพ่อได้ลงยูทูบแล้ว
อยู่ไหนคะ สวนดอกไม้เหรอ ไปเดินแล้วเดินนำหน่อยแล้ว
สวนดอกไม้
ไปเดินตรงใต้ร่มหน่อยไปร่มไป
ไม่รู้จักได้ไหม
จับได้
อันนี้เผือก อยากกินสตรอเบอรี่
เดี๋ยวค่อยไปซื้อ โอ้ไปเร็วนำทางเร็ว
เนี่ยดอกไม้มันเป็นก้อนใหญ่ๆหนัก
พี่ด้าเข้าไปข้างในได้ก่อนนะไหนเข้าไปสิ
ๆแล้วงูจับดอกไม้ดีโคตรอุ่น
เดินไปทีนะป้าจะถ่ายวิดีโอให้เดินไปหันหน้ามาหน่อยไปเดินถอยหลังสิ
ดอกไม้จริงเหรอ
ระวังของจริง
อัน นี้ใครชื่อ
นะเคน
จับดอกไม้
เดินมา
หายไปส่งย่าติ้ง
เดี๋ยวป้าไปก่อนพี่ด้าป้าจะเดินถอยหลัง
เว้ยเราจะแพ้กัน
มาค่ะ
นี่คือต้องเกิดน้ำหมู เฮ้ยฉันน่ะ ทำเพื่อมีติดแต่ของแคบแค่
คิว ใส่ไหม
เว้ยอันนี้เข้าไปไม่ได้
พี่ด้าถ่ายป้าทีนะ
ตลอดเลย
มาทางนี้ค่ะ
โอ้ดอกไม้อย่างนี้
สวยไหม
สวย
เห็นดอกไม้ไหม
เห็นปะนิดว้าว
อันนี้มันของปลอมเลย
เจ็บเจ็บ อันนี้ <laughs> ก็เรียกว่าบนป่า อันนี้ ก็เลยจมน้ำก่อน ไอ้คิว ไอ้คิวก็นึกว่าจะจมน้ำแล้ว คิดว่าออกไปเถอะคัน เฮ้ย ลำบากวันนี้คิวบอกไว้
เดินไปทางไหนเดินทางนี้เหรอ
วันนี้คิวบอกไว้เหมือนจมน้ำมากกว่าไอ้คิวเดินสิเราจะออกได้ไหม มาเอาคิวมา นี่ถ่ายรูปคิวได้คิวเดินไปทางนี้
ไปไป
นี่จะมีคนไหม
ไป
ไม่ลงเหรอ
โผล่โผล่โผล่สิทำโผล่โผล่โผล่สิพี่ด้า
เจ็บขา
ไป
มันทิ่มอ่ะ
เป็นของปลอมเลย
ไม่น่ามา
ไปค่ะ
โอ้พี่ได้ก่อนคิว มีการหันด้วย มีการหันด้วยด้วย
ซื้อเหรอ
ยังอยากจะมาเที่ยวก่อนแล้วก็จะไปตลาดพี่คิวเดินลัดเดินไปเลาะไปตรงนี้ไหมนี่เดินซอกนี้
นาส่งรูปไปแล้วนะพี่นิดดูนะ นั่นแหละจ้ะจ้ะ
ว้ายว้ายว้ายจะปล่อยที่เขาลักหนาที่มีมด
โอเค
ไปสิมีมด ไป
นี่ไง
ไหน
พี่ตาหันมาหน่อย อย่าดิ้นอย่าดิ้นอยู่เฉย ออกไป
ไป
ไปเดินเดินไหม
ไหนดูกัน เดินไปทางนู้น ไปดูเดินไปทางนี้
ไปดูมะเขือยักษ์นะ
เขาเสือเอา เขาชวนเขาแล้ว เฮ้ยคราวนี้ก็มีไม่โดน เข้าไป
มะเขือยักษ์ไหนไปยืนคู่มันสิ เดี๋ยวจับนะเดี๋ยวมันหลุดนะ เดี๋ยวมันจะร่วงลงมานะแล้วจ่ายตังค์นะ มีสีพิงกี้เหรอ
มันเหมือนพลาสติกเลย
ของปลอมหรือเปล่าเอ้ยเดี๋ยวมันจะร่วงลงมานะ
ของปลอม แต่อันนี้ของปลอมแต่อันนี้ของจริงใช่ไหมสีเขียวอ่ะ
ป้าเป็นของจริงหมดนั่นแหละ ใช่ไหม
แต่อันนี้มันถูกหนอนเข้าเหรอ
เหรอ
อันนี้มาดูทางนี้สิมันเป็นเลข7
อืม ไป
ระวังนะ ทางนี้ก็เสียว ขอย้ายไปอยู่ฝั่งนี้ ว้าว ชัวชัวชัว ชัวชัวชัวได้ไหมเนี่ยอันนี้ไปได้ไงอะ อะไร
เดินมาเดินมา ซ้ายขวาซ้ายขวาทำเหมือนน้องนะเดินซ้ายขวาซ้ายขวาน้องนะ จับพี่ด้าหน่อย
มันน้ำเลย จับปลาได้กินได้เนี่ย โอ้
ไปเดินทะลุออกทางนี้นี่ คิว ทะลุตรงนี้ไป ไปค่ะ พอละ
คิดไปก่อนคิดไปก่อน
ไปเลี้ยวขวาไป